ร่วมคิดร่วมทำร่วมสร้างสรรค์สังคมกับสวทระยอง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ท่านผู้ฟังคะพบกับรายการร่วมคิดร่วมทำ วันนี้มีช่วงเศรษฐกิจชายแดนค่ะ และจะพาท่านผู้ฟังไปติดตามความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจการค้าและโอกาสใหม่ๆตามแนวชายแดนของประเทศไทยนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของการพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนในสามจังหวัดค่ะก็คือจันทบุรีตราดและสระแก้ว ที่กำลังถูกผลักดันให้เป็นเขตเศรษฐกิจการค้าที่ถูกกฎหมายและปลอดภัยนะคะ โดยพื้นที่ชายแดนของทั้งสามจังหวัดนี้ มีบทบาทสำคัญในการค้าชายแดน มายาวนานค่ะแล้วก็มีด่านสำคัญนะคะอย่างเช่น ด่านบ้านแหลมในตราดด่านผักกาดในจันทบุรีและด่านอรัญญประเทศในสระแก้วค่ะซึ่งเป็นประตูสู่ประเทศกัมพูชานะคะ ทางด้านนายสมศักดิ์รุ่งเรืองนักวิชาการด้านเศรษฐกิจชายแดนเปิดเผยว่าแนวทางหลักก็คือการผลักดันให้เกิดตลาดการค้าที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะมีการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน สร้างตลาดชายแดนถาวร พัฒนาโลจิสติกส์และสนับสนุนให้ผู้ประกอบการรายย่อยสามารถเข้าถึงโอกาสได้นะคะอย่างเช่นมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งและพื้นที่ค้าขายให้สะอาดปลอดภัยแล้วก็เชื่อมโยงกับระบบภาษีอย่างถูกต้อง มีการส่งเสริมการค้ารูปแบบใหม่ด้วยนะคะอย่างเช่น Smart Border Trade ค่ะ เป็นระบบที่ใช้เทคโนโลยีในการตรวจสอบสินค้าผ่านด่านนะคะ ใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์ม สำหรับการยื่นเอกสารลดขั้นตอนลดค่าใช้จ่าย และช่วยให้ผู้ค้ารายเล็กเนี่ยค่ะ ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะการพัฒนาเหล่านี้ ไม่เพียงแต่ช่วยลดปัญหาการลักลอบนำเข้าแต่ยังช่วยสร้างอาชีพที่มั่นคงให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนอีกด้วยค่ะและเมื่อพื้นฐานถูกต้องโอกาสในการขยายไปสู่การลงทุน และการส่งออกนั้นก็จะเปิดกว้างขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ
เฮ้ย จะตายแล้ว เร็วเร็วเร็ว โหย
เลิกเล่นได้แล้วนะ วันๆไม่ทำอะไร เล่นแต่เกมอยู่ได้แกเนี่ย
โอ้ยจะอะไรนักหนาเนี่ยแม่ อย่ามายุ่ง
ติดเกมเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่ทำให้เด็กไม่มีสมาธิในการเรียน เรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง สุขภาพร่างกายมีปัญหา หงุดหงิด อารมณ์เสียง่าย ไม่มีเหตุผล ควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ และอาจมีการเลียนแบบพฤติกรรมความรุนแรงจากเกม อย่ารอให้สายเกินไป ควรมีเวลาให้กับลูก และมีกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวให้มากขึ้น
ประกันไม่ใช่แค่เพียงธุรกิจที่เอามาขายคุณเพื่อเงิน แต่ประกันเป็นการกระจายความเสี่ยงของคุณไปให้บริษัทประกัน ถ้าไม่เชื่อ งั้นลองฟังนี่
ผมชื่อประกรณ์มีบ้านอยู่หนึ่งหลัง อยู่มาวันหนึ่งแก๊สระเบิด บ้านผมก็หายไป
คุณว่าใครจะรับผิดชอบให้ประกรณ์ถ้าเขาไม่ทำประกัน ทำประกันเถอะครับ จะประกันไหนๆก็อุ่นใจเมื่อมีประกัน คปภ.สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
ดูแลประชาชนให้ได้รับความเป็นธรรมด้านการประกันภัยโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดระยองโทร ศูนย์ สาม แปด หก เก้า สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ถึงสอง
เธอ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยส่งผลกระทบต่อสุขภาพของทุกคน แต่ตอนนี้มาตรการแก้ไขได้เริ่มต้นแล้ว ด้วย สิบเอ็ด มาตรการเข้มข้นจากภาครัฐเลยนะ
ฉันก็เห็นด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมการปล่อยมลพิษจากโรงงาน ลดการเผาในที่โล่ง การจัดการจราจรเพื่อลดควันพิษ และการบำรุงรักษารถยนต์ ให้ลดการปล่อยมลพิษให้ได้มากที่สุดจ้า
แล้วก็ยังมีมาตรการส่งเสริมการใช้ระบบขนส่งสาธารณะ และมาตรการสร้างเขตพื้นที่ควบคุมฝุ่นให้เป็นพื้นที่สีเขียวสำหรับชุมชนด้วย
เป็น สิบเอ็ด มาตรการเพื่ออากาศที่สะอาด ขึ้นอยู่ที่ความร่วมมือของพวกเราทุกคน เพื่อลมหายใจที่ดีขึ้นค่ะ
ร่วมกันทำให้บ้านเราเป็นพื้นที่ปลอดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อคุณและคนที่คุณรัก
บ้านของใครของใครก็รักเรือนเขา บ้านของเราเนาะเราก็เฝ้ารักปอง บ้านฉันมีนกร้อง ส่งเสียงตอบลองขัน มีไม้พลายพลึกพล้อม ร่างพยอมหอมหวนอวนอ้อมละมุนละม่อมหอมควัน มีพลิ้วเพลงผูกพัน เพอรักพันรอทา นกเขามันเฝ้าปราศัย ที่รีพิไรรักลา ฟังคล มคล้ายกะว่า กล่อมให้อุรารักรังนิทราเรือนทอง บ้านของใครของใครก็รักเรือนเขา บ้านของเราเนาะเราก็เฝ้ารักปอง บ้านฉันมีนกร้อง ส่งเสียงทองร้องหา เรือนฉันมีรักหวาน โอบชีวิตฉันไว้ในบ้านแล้วโลมใจร่านลอยลา มีวิมานอุรา คล้อยค้างคาอารมณ์ เขารู้มันจูบเพลงพอ คันล่อทำคอโค้งกลม ชีวิตน้อพอตรมก็กลับชื่นชมเพราะเพลินพิรมเรือนทอง
ทุกวันนี้ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า กำลังกลายเป็นปัญหาที่หลายคนต้องเผชิญกันทุกปี โดยเฉพาะในช่วงที่มีความกดอากาศสูง ทำให้มีปริมาณฝนสะสมในพื้นที่ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของทุกคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่วันนี้เรามีเครื่องมือที่ช่วยให้คุณติดตามสถานการณ์ฝุ่นละอองได้ง่ายขึ้นในทุกที่ทุกเวลา นั่นคือแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทย แอร์ โฟร์ ไทยคือแอปพลิเคชันที่ถูกพัฒนาโดยกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีจุดประสงค์เพื่อช่วยให้ประชาชนสามารถติดตามสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในแต่ละพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำทุกคนสามารถตรวจสอบค่าฝุ่นได้ทันทีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทย แค่โหลดแอป แอร์ โฟร์ ไทย ลงในสมาร์ทโฟน เรียกได้ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็จะไม่พลาดข้อมูลสำคัญนี้แน่นอน สนับสนุนโดยกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ตอนที่รถติดงานเยอะปัญหาก็แยะ เธอว่าคนเราจะมีความสุขได้ถ้าอยู่กับคิดไหน คริสโตเฟอร์ชาคริสไม่ใช่ งั้นก็คิตตี้อะไม่ใช่ แล้วคิดอะไรล่ะ ก็คิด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 บวกยังไงล่ะ ใครอยู่ด้วยก็มีความสุข
คนที่คิดบวกมองโลกในแง่ดี จะสามารถมองหาสิ่งที่ดีได้ แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด ก็จะสามารถหาทางออกของปัญหา และก้าวผ่านพ้นเหตุการณ์ทุกอย่างไปได้เป็นอย่างดี การคิดบวกช่วยให้คนเราทำแต่ในสิ่งที่ดีอย่างมีสติ มีอารมณ์ดี จิตใจดี ส่งผลให้สุขภาพดีและมีความสุข คิดบวก คิดดี มีความสุข ด้วยความปรารถนาดีจากกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
พ่อพ่อ เห็นไหม
อะไรแม่
เจ้าหน้าที่คนนั่นน่ะรับซองอะไรบางอย่าง สงสัยจะให้สินบนเจ้าหน้าที่ ช่วงนี้เหมือนจะมีประมูลงานก่อสร้าง ดูท่าไม่ปกติเลยน่ะ
ช่างเขาเถอะ ไม่ใช่เรื่องอะไรของเรา แม่จะไปยุ่งทำไม
ไม่ได้สิพ่อ เรื่องแบบนี้เราต้องไม่ปล่อยผ่าน ต้องช่วยกันสอดส่องพฤติกรรมที่ไม่โปร่งใส เพราะว่าเงินทุกบาทเป็นเงินภาษีของพวกเรานะพ่อ
และแบบนี้เราจะทำอะไรได้ล่ะ
เราก็แจ้งเบาะแสการทุจริตกับทางปปช.ได้ไงพ่อ โทรแจ้งสายด่วนปปช.หนึ่งสองศูนย์ห้า
งั้นแม่ก็โทรเลยแล้วกันนะ
ซะงั้นพ่อ โอเค จัดไป
ประชาชนคือหูตาของแผ่นดิน ร่วมกันแจ้งเบาะแสการทุจริต โทร หนึ่งสองศูนย์ห้า เพื่อสังคมที่ใสสะอาด สอดส่อง แจ้งเบาะแส ร่วมสร้างสังคมสุจริต พบเบาะแสการทุจริต สะกิด ปปช.
ร่วมคิดร่วมทำร่วมสร้างสรรค์สังคมกับสวทระยอง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะท่านผู้ฟัง เราจะพูดถึงประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจากเขตเศรษฐกิจพิเศษ อี อี ซี เอส อี ซี และเขตเศรษฐกิจชายแดน เขตเศรษฐกิจพิเศษหรือ Special Economic Zone ทั้งสามประเภทนะคะที่กำลังมีบทบาทสำคัญ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทย ได้แก่ อี อี ซี เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก เอส อี ซี เขตเศรษฐกิจชายแดน และเขตเศรษฐกิจพิเศษตามแนวชายแดน ซึ่งเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ Eastern Economic Corridor มีพื้นที่ ของจังหวัดชลบุรี ระยอง และจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีและนวัตกรรมของอาเซียน หลายคนยังสงสัยว่าเขตเหล่านี้ต่างกันอย่างไรนะคะ และที่สำคัญประชาชนจะได้รับประโยชน์อะไรบ้าง เรื่องนี้คุณจิราพรมณีวัฒน์เจ้าหน้าที่ศูนย์ส่งเสริมการลงทุน เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ได้อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆนะคะว่าสามเขตเศรษฐกิจนี้คืออะไร และประชาชนเกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง เริ่มจาก อี อี ซี ค่ะ อี อี ซี Eastern Economic Corridor ก็คือเขตพัฒนาเศรษฐกิจในจังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งเน้นอุตสาหกรรมเป้าหมายนะคะ โอกาสการจ้างงานในอุตสาหกรรมใหม่ อย่างเช่นยานยนต์ไฟฟ้า ดิจิทัลโลจิสติก ซึ่งก็เปิดโอกาสให้แรงงานฝีมือในภูมิภาคนั้นมีงานทำ และให้ผู้ประกอบการรายเล็กในท้องถิ่นเนี่ยค่ะ เข้าร่วมซัพพลายเชนได้นะคะ อย่างเช่น ยานยนต์ไฟฟ้า หุ่นยนต์ การแพทย์สมัยใหม่ พัฒนาระบบขนส่งและโครงสร้างพื้นฐาน อย่างเช่นรถไฟความเร็วสูง ท่าเรืออัจฉริยะ สนามบินนานาชาติอุตภเปา การศึกษายกระดับมีสถาบันการศึกษาและฝึกอบรมในเทคโนโลยีเป้าหมาย รายได้จากการท่องเที่ยวและบริการเพิ่มขึ้น จากการขยายเมืองอัจฉริยะและเมืองการบินค่ะ เขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ เอส อี ซี กับเขตเศรษฐกิจพิเศษ ซึ่ง เอส อี ซี ย่อมาจาก Special Economic Zone for Connectivity นะคะ เป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ที่เน้นการเชื่อมโยงภูมิภาคอาเซียน สิบ จังหวัดชายแดนค่ะ อย่างเช่น จังหวัดตาก จังหวัดสระแก้ว จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดหนองคายนะคะ อย่างจังหวัดสระแก้วเนี่ยจะเชื่อมกับกัมพูชา ช่วยเรื่องโลจิสติก การค้าผ่านแดน การท่องเที่ยว สร้างงานให้กับท้องถิ่น เพิ่มการค้าและลงทุนบริเวณชายแดน กระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น การจ้างงานในโรงงาน กิจการส่งออกนำเข้า เพิ่มโอกาสทางอาชีพ สิทธิประโยชน์สำหรับ เอส เอ็ม อี และเกษตรกรนะคะ อย่างเช่น เขตปลอดภาษี โรงงานแปรรูปสินค้าเกษตร และโครงสร้างพื้นฐานดีขึ้น อย่างถนน หน่วยบริการรัฐ โรงพยาบาลชายแดน เขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษหรือ เอ อี ซี เนี่ยก็เป็นแนวคิดใหม่นะคะที่ต่อยอดจาก อี อี ซี โดยเน้นการพัฒนาแบบกระจายตัวสู่ภาคอื่น ตัวอย่าง เอ อี ซี ที่วางแผนเนี่ยนะคะก็จะมี เอ อี ซี ภาคเหนือ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เอส อี ซี ภาคอีสาน ก็จะมีขอนแก่น นครราชสีมา อุดรธานี และจังหวัดหนองคายค่ะ เอส อี ซี ภาคใต้นะคะก็จะมีจังหวัดสุราษฎร์ธานี สงขลา และก็จังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่ง ประโยชน์ที่ประชาชนได้รับ การพัฒนาเมืองอย่างสมดุลทั่วประเทศ ก็จะไม่กระจุกแค่ภาคตะวันออกนะคะ ซึ่งก็มีการเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างเช่น อุตสาหกรรมอาหาร ฟู้ดเทค โลจิสติกส์สีเขียว การพัฒนาทักษะแรงงานในภูมิภาค ผ่านสถาบันฝึกอบรมท้องถิ่น โอกาสสร้างธุรกิจท้องถิ่นเชื่อมโยงกับการลงทุนใหม่ ส่วนเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนอย่างเช่นแม่สอด สะเดาและอรัญญประเทศ ก็จะมีสิทธิประโยชน์ทางภาษีค่ะ ดึงดูดนักลงทุนแล้วก็เกิดการจ้างงานในท้องถิ่นเช่นกันนะคะ เพิ่มการค้าและลงทุนบริเวณชายแดน กระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น การจ้างงานในโรงงานกิจการส่งออกนำเข้า เพิ่มโอกาสทางอาชีพ สิทธิประโยชน์สำหรับ เอส เอ็ม อี และเกษตรกรอย่างเช่นเขตปลอดภาษี โรงงานแปรรูปสินค้าเกษตร โครงสร้างพื้นฐานดีขึ้นนะคะ อย่างที่บอกท่านผู้ฟังว่ามีถนน มีหน่วยบริการรัฐ โรงพยาบาลชายแดน สรุปแล้วนะคะ ไม่ว่า อี อี ซี เอส อี ซี หรือ เขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนก็ล้วนแต่ช่วยเพิ่มโอกาสให้กับประชาชน ทั้งด้านอาชีพรายได้ และการพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ และยิ่งชาวบ้านเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาก็จะยิ่งเกิดประโยชน์ในระยะยาวกับทุกภาคส่วนเลยล่ะค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมา พูดคุยกันในวันนี้นะคะ วันนี้รายการร่วมคิดร่วมทำหมดเวลาแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่เธอ สักวันเราก็คงต้องแก่แล้ว จะทำยังไงดี
ไม่ยากเลยเธอ แค่เตรียมพร้อม สี่ เอช หนึ่ง Heart เตรียมจิตใจและทัศนคติที่ดี สอง Head ฝึกทักษะใช้ความคิดเสมอ สาม Hand ออมเงิน เก็บเงิน ใช้ชีวิตให้สมดุล สี่ Health ออกกำลังกายบ่อยๆ เพื่อสุขภาพแข็งแรง แค่นี้อ่ะเธอก็จะพร้อมเป็นผู้สูงวัยที่ดีต่อใจและเธอ
สูงวัยอย่างไรให้แฮปปี้ ผู้สูงวัยที่แข็งแรงถือเป็นพลังของสังคมที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลให้กับคนในช่วงวัยต่างๆทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นมาร่วมกันสานพลังสามัคคีสร้างเสริมสังคมสูงวัยให้มีสุขภาพดีในทุกๆด้านส่งเสริมให้ผู้สูงวัยมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่หลงไม่ลืมไม่ซึมเศร้ากินข้าวอร่อยด้วยการออกกำลังกายเป็นประจำ เศรษฐกิจดีมีรายได้สม่ำเสมอมีเงินออมไว้ใช้จ่ายมีเพื่อนมีสังคมพบปะเพื่อนบ้างบางเวลาจะได้ไม่เหงามีสภาพแวดล้อมดีการมีที่อยู่อาศัยที่ดีไม่พลัดตกหกล้มช่วยให้ผู้สูงวัยมีชีวิตที่ดีขึ้นลูกหลานช่วยกันดูแลเอาใจใส่เพียงเท่านี้ก็สูงวัยอย่างแฮปปี้แล้วล่ะครับ
เพื่อน เมื่อวานไปเสี่ยงมาไม่ได้ใส่ถุงทำไงด
เฮ้ยช่วงนี้แกต้องงดอดใจไว้ก่อนนะ
ี
แล้วพอครบเดือนก็รีบไปตรวจเลย
ใครจะกล้าไปตรวจอ่ะ
โอ้ย เขาตรวจ เอช ไอ วี กันเป็นเรื่องปกติแล้ว คนไทยมีสิทธิ์ตรวจฟรีปีละสองครั้งที่โรงพยาบาลภายใต้หลักประกันสุขภาพแห่งชาติทั่วประเทศ
มันเป็นเรื่องปกติขนาดนั้นเลยเหรอ
ปกติมาก ใครๆเขาก็ตรวจกัน จะได้รู้สถานะ ถ้าติดก็ได้รักษาด้วยยาต้านไวรัส และถ้าไม่ติดเชื้อ แกก็จะได้รู้จักหาวิธีป้องกันตัวเองไง
เอช ไอ วี ตรวจฟรีปีละสองครั้ง ตรวจง่าย รักษาได้ ตรวจให้เป็นเรื่องปกติ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่สองสอง กรมควบคุมโรค
ประกันไม่ใช่แค่เพียงธุรกิจที่เอามาขายคุณเพื่อเงิน แต่ประกันเป็นการกระจายความเสี่ยงของคุณไปให้บริษัทประกัน ถ้าไม่เชื่อ งั้นลองฟังนี่
ผมชื่อประกรณ์มีบ้านอยู่หนึ่งหลัง อยู่มาวันหนึ่งแก๊สระเบิด บ้านผมก็หายไป
คุณว่าใครจะรับผิดชอบให้ประกรณ์ถ้าเขาไม่ทำประกัน ทำประกันเถอะครับ จะประกันไหนๆก็อุ่นใจเมื่อมีประกันคปภ.สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
ดูแลประชาชนให้ได้รับความเป็นธรรมด้านการประกันภัยโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดระยองโทร ศูนย์ สาม แปด หก เก้า สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ถึงสอง
อ่ะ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 แยกขยะก่อนทิ้งนะลุง
ทำไมต้องแยกเสียเวลาลุงก็ทิ้งอย่างนี้ไปตลอดอยู่แล้ว
ที่เราต้องแยกก็เพราะมันสามารถนำไปขายหรือสะดวกต่อการนำไปใช้ประโยชน์ เมื่อเราแยกขยะอย่างเจ้าพวกแก้ว กระดาษ พลาสติก โลหะออกไปแล้ว ก็ช่วยลดจำนวนขยะที่ต้องกำจัดน้อยลง ลดการสิ้นเปลืองพลังงานทรัพยากรด้วยการนำของที่รีไซเคิลได้หมุนเวียนมาใช้ใหม่บางอย่างขายได้ก็ขายช่วยเพิ่มรายได้เล็กๆน้อยๆเมื่อขยะที่ต้องกำจัดลดลงก็ประหยัดงบประมาณในการกำจัดขยะแต่ละประเภทมันใช้เวลาในการย่อยสลายและกำจัดแตกต่างกันนะลุงรักไหมลุงรักไหมโลกนะถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลโลกของเราก็จะเต็มไปด้วยภูเขาขยะส่งกลิ่นเหม็นเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคไหนจะพวกนกพวกปลาสัตว์บกสัตว์น้ำที่ตายเพราะกินขยะเข้าไปอีก
เอาละเอาละเข้าใจแล้วต่อไปลุงจะแยกละเพราะถ้าไม่แยกก็คงไม่จบ
นั่นแหละแยกก็จบ
ในโลกโซเชียล คิดให้ดีๆก่อนจะทำอะไร ไม่อย่างนั้นจะถูกฟ้องร้องเอาง่ายๆ จะพิมพ์ด่าว่าผู้อื่น หรือทำให้ผู้อื่นดูเสื่อมเสียต่อหน้าสาธารณะในโลกออนไลน์ ตัวอักษรแค่ไม่กี่คำก็อาจโดนฟ้องร้องติดคุกติดตารางได้นะ เพราะฉะนั้นก่อนจะพิมพ์อะไรลงไปในโลกโซเชียล คิดให้เยอะ คิดให้ถี่ถ้วน โลกโซเชียลมันไวกว่าที่คิด